สวัสดีครับผม NASUNZ Channel และนี่คือเกม Ragnarok Online Classic GGT ครับผม <laughs> ก็วันนี้เออเปิดตัวแบบปั่นๆว่าวันนี้ครับผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่ละกันเออหลังจากที่ได้ลองสังเกตดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีผู้เล่นใหม่หลายๆคนที่กำลัง ไม่รู้เกี่ยวกับอาวุธต่างๆของอาชีพที่คุณเล่นเนี่ยว่ามันไปซื้อที่ไหนเออซึ่งคลิปคลิปนี้เนี่ยต้องขอบอกก่อนนะว่าสำหรับใครที่รู้แล้วก็อย่าหัวร้อนและก็อย่าหงุดหงิดครับผมทำมาสำหรับคุณผู้ชมที่เขาไม่รู้นะเพราะว่าคนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาก็ไม่รู้จริงครับผมจะบอกให้นะว่าเขาไปถามในกลุ่มเนี่ยบางครั้งเขาก็ไม่ได้คำตอบเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับพวกเขาส่วนคนที่รู้แล้วเนี่ยก็ ดูเฉยก็ได้ครับ <laughs> กดไลค์ผมก็ได้นะโอเคนะ เข้าใจตรงกันนะไปสำหรับวันนี้อาชีพแรกอ่าเอาไงดีวะอ่าบอกก่อนแล้วกันว่าในเกม Ragnarok เนี่ยสำหรับตอนนี้นะมันมีทั้งหมด กี่อาชีพอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอาชีพมาหน้าห้าอาชีพหนึ่งมีนักดาบครับ สองมีโจร สามนักบวช สี่พ่อค้า ห้านักธนูหกแล้วก็นักเวทอ่ามีหกอาชีพโทษทีโทษทีนับผิดมีทั้งหมดหกอาชีพครับสำหรับอาชีพแรกเนี่ยเดี๋ยวเริ่มที่อ่า เริ่มที่นักดาบก่อนเลยแล้วกันนะมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่านักดาบเนี่ย สมมุติเวลาคุณเปลี่ยนอาชีพมาแล้วเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเอ๊ซื้ออาวุธที่ไหนดีวะเพราะว่ามาถึงเนี่ยมันให้อะไรมาให้คัตเตอร์มาใช่ไหมคัตเตอร์เนี่ยมันตีเบาพอเรามีตังค์สักระยะนึงเนี่ยอยากที่จะซื้ออาวุธมาใส่สักหน่อยนึงเออซึ่งไม่มีไม่มีใครบอกว่าเอ๊ไปซื้ออาวุธที่ไหนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพามาไปไปกันเลยสำหรับนักดาบครับก็อยู่ที่เมืองนี้เลยเมืองเปลี่ยนอาชีพอิสลูดผมเรียกว่าอิสลูดแล้วกันนะผมติดเรียกชื่อนี้มานานแล้วบางคนก็เรียกว่า อีสูดหรืออะไรก็แล้วแต่นะเอาเป็นว่าเข้าใจคำว่านี่มันคือเมืองนักดาบแล้วกันนะ โอเคพอมาถึงเมืองนักดาบเนี่ยก็ มานี่เลย เข้ามาในนี้ก่อน อ่า อ่าเข้าว้ามาในนี้ใช่ไหมคุยกับคุณคุณลุงใส่แว่นคนนี้ครับผมสีทองอ่าคนนี้เนี่ยเขาชื่อเขาชื่อ เขาคือ Tool Dealer ครับก็คือคนขายเกี่ยวกับพวกนี่ อ่าของใช้จิปาถะต่างๆมีทั้งยาเร่งยาปั๊มวิ่งมีวิ่งแล้วก็ไว้ส่องอาวุธอ่าเวลาได้ของแรมาเนี่ยเอานี้ไปส่องนี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะสำหรับคุณลุงคนนี้ครับ ทุกเมืองเนี่ยจะมีหมดเลยคำว่า Tool Dealer วิธีดูง่ายๆก็ดูที่แผนที่ครับแผนที่มันจะมีรูปขวดยาอยู่สำหรับเมืองนั้นเนี่ยมันจะมี Tool Dealer ทุกเมืองแล้วถ้าหาไม่เจอเนี่ยหันไปดูที่รูปที่เป็นขวดยาครับเดี๋ยวไว้จะซูมแล้วก็ตัดภาพขึ้นมาให้ดูแล้วกันโอเคไปต่อ สำหรับเมืองนี้อ่ะเดินขึ้นมาอีกสักนิดนึงอ่ะเจอไอ้หน้าหมีทุย ใครวะเนี่ย พ่อค้าหน้าหมีคนนี้เขาก็ขายของบาบาบาอ่ะโอเคไปเข้าไป สำหรับเดินขึ้นมาเนี่ยคนด้านบนสุดเนี่ยจะเขียนว่า Armor Dealer ครับคนนี้จะขายชุดเกราะมันจะมีทุกเมืองแหละเกราะก็จะมานี้อ่าบังเกอร์นี่แหละไอ้พวกพ่อค้านิสัยไม่ดีเนี่ยมักจะชอบซื้อเอาไปหลอกขาย ซื้ออ่า item ที่มันไม่มีรูเนี่ยไปตั้งในราคามีรูเพราะฉะนั้นดูดีๆผมสอนวิธีดูแล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ให้แล้วกันนะดูที่มุมตัว i ด้านขวาเข้าไปดูครับกลการโกงต่างๆในเกม Ragnarok ผมทำไว้ให้แล้วลองเข้าไปดูนะ โอเคมาก็มาดูตรงนี้ก็จะมีพวกอ่าบังเกอร์มี shield มีของทุกอย่างที่เหมือนของ rare ที่มัน drop เลยมีเหมือนกันหมดเลยแต่แค่มันไม่มีรูแค่นั้นเองถ้าใครยังไม่มีตังค์เนี่ยก็มาซื้อใช้ก่อนก็ได้จริงๆใส่ไปก่อนเพราะว่าอะไรจริงๆแล้วของพวกนี้เนี่ยมันมีประโยชน์นะไม่ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์ครับ ไปตัวเปล่ากับไปแบบตัวที่มีของต่อให้มันเป็นของตันก็เถอะอย่างน้อยมันก็บวกพลังป้องกันครับคุณจะโดนตีเบาลงเออก็แล้วแต่นะใครเอาไปคำนวณกันว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นแค่บอกไว้ให้ฟังเฉยๆว่ามันก็พอช่วยได้บ้างส่วนเด็กผู้หญิงผมสีแดงตรงนี้เนี่ยจะขายเกี่ยวกับอาวุธ Weapon Dealer อ่าเรามาดูกันตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกดาบนะเกมนี้เนี่ยจะมีดาบมีกาต้ามีธนู เอ่อมีมีดเอ่อมีคาถามีสมุดหนังสืออะไรแล้วแต่เยอะแยะเต็มไปหมด ดาบเนี่ยถ้าหาไม่เจอเนี่ยมาซื้อที่นี้ครับอ่าตรงนี้ก็มีนักธนูไอ้มีธนูขายเหมือนกัน นี่เลยคัตเตอร์ที่มันจะให้เรามาเนี่ยซึ่งพลังโจมตีเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันเป็นห้าสิบมั้งมันไม่ใช่สามสิบนะเออมันก็ยังพอใช้ได้ครับแต่พอใช้ไประดับนึงเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยตีเบาว่ะอยากได้ตีแรงๆก็ลองมาเดินดูเอาอันเนี่ยมันก็จะมีหลายราคาซึ่งจะให้ดูราคาก่อนราคาด้านหน้าเนี่ยคือราคาจริง ราคาจริงคือราคาที่ไม่ใช่พ่อค้ามาซื้อครับพ่อค้าเนี่ยจะมี skill โอ ซี ใช่ปะ ดี ซี อ่าเป็น skill ดี ซี ก็คือ Discount ครับก็คือจะทำให้ซื้อของที่ เอ็น พี ซี เนี่ยได้ถูกลงอ่าอัพที่สิบเนี่ยจะลดราคาไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะประมาณนี้ ก็นี่ครับนี่คือราคาครับผมจะให้ดูราคาด้านหน้าแล้วกันราคาด้านหลังก็เอาพ่อค้ามาซื้อเอาเอง ส่วนใหญ่คนที่ซื้อเนี่ยก็จะเป็น two hand ซะมากกว่านะเพราะ two hand เนี่ยมันได้พลังโจมตีหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะค่อนข้างที่เยอะมากๆแต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นดาบสองมือครับ เวลาตัวละครเราถือดาบสองมือเนี่ย เอ เอส พี ดี เนี่ยมันจะลดลงก็ไปคำนวณดูโอเคนะไม่พูดเยอะลองมาหาข้อมูลเอาเอง ดาบซื้อที่เมืองอิสลูดครับลองมาเดินดูโอเคไปเดี๋ยวเราไปกันต่อโอเคครับโจรเนี่ยก็จะมาซื้ออาวุธกันที่มอล็อกนะ เรามาที่มอล็อกพอมามอล็อกเนี่ยแล้วก็เดินมาขวาเลยครับเห็นไหมเห็นที่แผนที่ป่ะที่แผนที่เนี่ยมุมขวามันจะมีรูปมีดอยู่ครับนั่นแหละคือร้านขายอาวุธเออส่วนที่เป็นขวดยาเนี่ยจะเป็นร้านขายเกี่ยวกับ ทัวร์ dealer ต่างๆก็เหมือนที่เราบอกไป มาเราเข้าไปดูกันเป็นโจรแล้วเนี่ยเอ้ยซื้อมีดที่ไหนเนี่ยมาที่นี่เลยมุมขวา นี่เขาจะขายกันอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม มันจะมี weapon แล้วก็จะมี armor ส่วน armor เนี่ย เหมือนกันทุกเมืองอ่าบางเมืองก็จะมี item เสริมเพิ่มขึ้นมาเช่นเมืองนี้มีการ์ดเพิ่มขึ้นมาครับกับแมสผ้าปิดปากไว้กันโควิด เออเนี่ยลองมาดูแล้วกัน แล้วก็มี silk robe ด้วย มีโค้ดเนี่ย มี thrift coat อีกต่างหาก แต่เป็น thrift coat ที่แบบว่าไม่มีรูนะ เออดูดีๆนะรับซื้อของเหมือนเดิมครับ ดูดีๆอ่ะ ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยสนใจหรอก armor เนี่ยไม่ค่อยมีคนซื้อ เรามาดูที่อาวุธแล้วกัน อาวุธเปิดมาถึงเนี่ยก็จะมี สี่ชิ้นแรกเนี่ยจะเหมือนกันหมด มี bow มี rod มี knife มีคัตเตอร์เหมือนกันหมด นี่มีอันนี้ด้วยไอ้มีดเริ่มต้น ตรงนี้เนี่ยจะเป็นมีดหมดเลยครับ ก็จะมีเนี่ยอันนี้อ่านว่าอะไร dirk เหรอ มีด dirk มันเป็นมีดโบราณก็เนี่ยราคาก็ประมาณนี้อ่ะดูราคาเดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้นะ ที่เมืองนี้เนี่ยนอกจากจะมีมีดแล้วเนี่ยยังมีกาต้าขายด้วยครับ ใครที่เป็นแอดเนี่ยแล้วแบบว่าไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไปซื้อของมีรูหลายรูเนี่ยก็มาใช้แบบนี้ก็ได้ครับ ใช้ไปก่อน เอาไปฟาร์มเก็บเงินก็จะมีหลายราคาเลย มีดมันจะมีทั้ง dagger สลิโตมีกาดิอุสแล้วก็ดามาคัตมีดที่แรงที่สุดเนี่ยก็คือดามาคัตครับของในร้านนะดามาคัตเป็นมีดที่แรงที่สุดได้พลังโจมตี หนึ่งร้อยสิบแปด เลเวลที่ใส่ได้เนี่ยยี่สิบสี่ ขึ้นไปครับ ใครจะใส่ก็ดูเลเวลด้วย เดี๋ยวซื้อมาใส่ไม่ได้รอแห้งเลย ราคาเนี่ยเอาเรื่องนะ สี่หมื่นเก้าพัน ไม่ใช่ถูกๆนะครับ เพราะฉะนั้นดูดีๆ กาต้าก็จะมีทั้งจัว แต่ว่าเป็นจัวสองรู แล้วก็กาต้าหนึ่งรู แล้วก็มีจามาฮ่า ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไร เรียกมันสั้นๆว่าจามาแล้วกัน เออ จามาเนี่ยพลังโจมตีเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ กาต้าเนี่ยพลังโจมตีหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แต่ราคาแพงกว่า เพราะว่ากาต้ามีรูไง จามามันไม่มีรูครับ ก็ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ ใช้แก้ขัดไปก่อน โอเคนะสำหรับโจรเราจะไปกันไวนิดนึงคลิปมันจะได้ไม่นานครับ จะได้ดูกันได้ทั่วถึงและไม่น่าเบื่อ โอเคนะ อาชีพต่อไปที่ผมจะพามาดูนั่นก็คือพ่อค้านั่นเองอ่าพ่อค้าเนี่ยมาเปลี่ยนอาชีพที่เมืองออเบอร์ตาพ่อค้าเนี่ยอาวุธที่เขาใส่กันส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นขวานนะ บางคนก็ใช้มีดก็มี บางคนใช้ดาบก็มีครับ แต่ต้องดูด้วยนะว่าอาวุธบางอย่างเนี่ย บางอาชีพก็ใส่ไม่ได้ บางอาชีพก็ใส่ได้ เพราะฉะนั้นตรวจสอบดูดีๆครับ จะได้ไม่เสียเงิน มา พอมาถึงเนี่ยพ่อค้าเนี่ยง่ายๆเลย พอ warp มาเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงกลางครับ เดินลงมาเลยเนี่ยง่ายๆ ง่ายมากพ่อค้าเดินลงมาเห็นว่ามีรูปมีดอยู่ อ่าพอเดินเข้ามาก็เหมือนเดิม จะมีทั้ง Weapon Dealer แล้วก็ Armor Dealer อ่ะเรามาดู Armor ก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง Armor ก็อ่าที่เมืองพ่อค้าเนี่ยจะมีแว่นครับอ่ามีแว่นเพิ่มมานี่แว่นที่ผมใส่เนี่ยแว่นสุดเท่เนี่ยแว่นสีดำเนี่ย มันถามว่าบวกอะไรไหมก็บวกนะ มันป้องกันอาการ darkness darkness ก็คือตาบอดอ่ะเออป้องกันอาการตาบอด ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมครับเนี่ยมี silk robe นู่นนี่นั่น มีเกราะไม้ด้วยอ่าของอาชีพนักดาบแล้วก็พ่อค้าครับ ลองมาดูนะอยู่ตรงนี้ อาวุธเนี่ยที่นี่เนี่ยมีซอสด้วยนี่ซอสสามรูครับ แล้วก็มี เป็นอ่าคืออะไรวะมันคือดาบ แต่สำคัญสุดเนี่ยที่เมืองออเบอร์ตันเนี่ยจะมีเป็นขวานครับนี่พ่อค้าซื้ออาวุธที่ไหนมาซื้อที่นี่เลย มีทั้ง axe axe เนี่ยราคาถูก ถามว่าแนะนำไม่ใช้ไหมไม่ต้องหรอก เพราะพลังโจมตีเนี่ยมันน้อยครับใช้คัตเตอร์ไปก่อนแล้วถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยแนะนำสำหรับคนมีตังค์ก่อนถ้าคนมีตังค์เนี่ยมากดนี่เลย two hand โอ้มากด two hand เลยใช้พ่อค้ามาซื้อเนี่ยจะเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพัน แต่ถ้าไม่มีพ่อค้าเก็บตังค์ไว้เลยครับ ห้าหมื่นห้าพัน ครึ่งแสนมาซื้อเลยและชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปครับใช้ two hand เนี่ยมันจะตีแรงมากๆแต่ก็ ถ้าตี monster ขนาดเล็กเนี่ย damage ก็จะลดลงหน่อยนะ แต่ถ้าไม่มีตังค์ล่ะทำไงพี่ครับผมไม่มีตังค์หรอกตั้ง ห้าหมื่น กว่าบาทโอ้ไม่ไหว นี่ก็ได้ครับ hammer hammer ก็ใช้ได้เหมือนกัน หมื่นห้าพัน เอง hammer พลังโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบใส่การ์ดได้สองช่องครับสองสล็อต หรือถ้ามีมาอีกหน่อยนึงแต่ใจร้อนอ่ะผมอยากใช้ใช้ขวานแล้วผมรีบเหลือเกินไม่ไหวกับ damage ก็ Buster ก็ได้ครับ Buster เนี่ยพลังโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเลยนะไม่ใช่น้อยๆนะ เกือบจะเท่ากับไอ้ two hand เลยครับแต่ราคาเนี่ยหายไปเยอะเลย two hand เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแต่ Buster เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าก็ใช้ได้แถมใส่การ์ดได้หนึ่งรูเหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นพ่อค้ามาซื้อที่อัลเบอร์ต้าครับซื้อง่ายสุดแล้วพ่อค้า โอเคครับสำหรับอาชีพต่อไปนั่นก็คืออโคนั่นเองอโคเนี่ยมันจะมีทั้งบูกับสาย sup สาย sup เนี่ยอาวุธไม่ต้องถือยังได้เลยนะหรือจะถือก็ได้แล้วแต่มันก็จะมีพวกกระบองแล้วก็สมุดสมุดไม่แน่ใจว่าอโคถือได้ไหมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยอโคเนี่ยจะถือกระบองครับทีนี้กระบองเนี่ยมันไม่ได้ซื้อที่พอนเทล่านะอโคเปลี่ยนอาชีพที่พอนเทล่าก็จริงแต่ว่ากระบองมันไม่ได้ซื้อที่นั่นครับกระบองเนี่ยซื้อที่มอมอลูนวิธีมามอลูนเนี่ยก็คือมามอล็อกครับแล้วขึ้นซ้ายบนแล้วมันจะมาโผล่แบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่าไอตัว เอ็น พี ซี เนี่ยมันอยู่ตรงไหนขอเดินหาก่อนนะ อ่ะโอเคผมเจอแล้วอ่ะเมื่อกี้ใช่ไหมพอเดินขึ้นมาเนี่ยพอเจอ Two Dealer ปุ๊บเนี่ยเจอเจ๊ผมม่วงคนเนี้ยแล้วก็จะเจอบ่อน้ำครับที่เขากำลังทำน้ำมนต์กันอยู่เนี่ยเดินออกขวามา ออกขวามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยจะเจอมะม่วงครับรถเข็นที่มีมะม่วงเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี คนนี้ครับเขาชื่อว่า Trader ครับกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยจะเป็น ร้านขายเกี่ยวกับกระบองของอาโคครับซึ่งพ่อค้าก็ใช้ได้นี่ครับซอสเมดราคานี่เอาเรื่องเลยนะ ห้าหมื่น เลยนะแพงมากๆพลังโจมตีเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแต่ข้อดีของกระบองเนี่ยก็คือ มันจะไม่เหมือนขวานขวานเวลาใส่เนี่ยของพ่อค้านะอันนี้พูดเนี่ยของพ่อค้าก่อนพ่อค้าถ้าใส่ขวานเนี่ยจะทำให้ตีช้าครับแต่ใส่กระบองเนี่ยจะตีเร็วกว่าใส่ขวานนะเพราะฉะนั้นลองไปคำนวณดูและกระบองนี้เนี่ยอาโคใช้ได้ครับส่วนใหญ่อาโคเนี่ยก็จะมีแค่สองอย่างนี่แหละก็จะมี Swordmage กับ Stunner แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มีพ่อค้ามา โอ ซี ดี ซี เนี่ยผมแนะนำว่าเก็บตังค์เพิ่มอีกหมื่นนึงมันก็จะได้ Stunner Stunner นี่ดีกว่า แต่ว่า Stunner เนี่ยจะราคาแพงกว่าหน่อยนึงแค่หมื่นเดียวเองเพราะฉะนั้นซื้อ Stunner เถอะ เห็นป่ะ อันนี้ใส่การ์ดไม่ได้ Stunner ก็ใส่ไม่ได้แต่ทีนี้เนี่ย Stunner เนี่ยดูตรงนี้นิดนึงอาชีพเนี่ยใส่ได้แค่อาโคนะอาชีพอื่นใส่ไม่ได้นะครับไม่ใช่คุณเล่นพ่อค้าและอยากใส่ Stunner ซื้อไปใส่ไม่ได้นะใส่ได้เฉพาะอาโคเท่านั้น Priest สายบูอาโคสายบู หรือจะเป็น Monk สายบูเนี่ยก็จะเนี่ยแหละ Stunner ข้อดีของ Stunner เนี่ยก็คือมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าติดบ่อยไหมติดบ่อยนะอยู่ที่ความเร็วที่เราทำได้ยิ่งเล่นอาโคสายแบบ AGI อ่ะ AGI Strength AGI Dex เนี่ยโอ้สบายเลยยังไงก็ติดครับ มาดูตรงนี้นะอย่าลืมนะนี่ใกล้ๆกับ Tool Dealer ออกขวามาเจอน้ำพุแล้วก็เรื่องเดินเลี่ยงขวามาจะเจอรถเข็นที่มีมะม่วงครับ อ่าโอเคนะสำหรับอาชีพอาโคไปไปกันต่อ โอเคครับสำหรับอาชีพต่อไปก็คือนักธนูนั่นเองนักธนูเนี่ย ง่ายๆเลยมาที่เมืองพายอนวิธีมาเนี่ยก็คาฟ้าไปที่พอนเทล่าก็ได้พอนเทล่ามันเหมือนจุดศูนย์กลางอ่ะมันไปได้หลายเมืองนะพอนเทล่าแล้วก็ว้ามาพายอนครับทีนี้พอมาพายอนเนี่ยเดินขึ้นมา จะเจอกับนักคาราเต้คนนี้ครับเขาเป็น tool dealer เหมือนกันนะ ซึ่งนักคาราเต้คนนี้เขาจะขายแค่ของเล็กๆน้อยๆเท่านั้นจะมีพวกลูกธนูแล้วก็ Silver Arrow อันนี้ก็คือลูกธนูที่มีธาตุ holy ธาตุศักดิ์สิทธิ์นั่นเองแล้วก็จะมี red แล้วก็จะมีเร่งเร่งเหลืองเร่งเหลืองเนี่ยสำหรับคนอาชีพไม่ใช่คนอาชีพสำหรับคนที่เลเวลน้อยเออเลเวลที่ต่ำกว่าสี่สิบจะใช้ได้ แล้วก็อาโคเนี่ยไม่สามารถกดเร่งเขียวได้นะเออต้องบอกไว้ก่อนอาโคกดเร่งเขียวไม่ได้กดได้แค่เร่งเหลืองเท่านั้นครับ ลองมาดูแล้วก็จะมีไฟล์วิ่งทีนี้ถ้าอยากซื้ออย่างอื่นอีกเนี่ยมันมีอีกไหมพี่มีครับเดินมาทางนี้ เดินมาทางซ้ายเข้ามาที่ตรงนี้ครับเข้า warp ตรงนี้ ก็จะมาเจอกับนักคาราเต้เหมือนเดิมเป็น tool dealer เหมือนกันแต่เนี่ยจะขายเต็มรูปแบบเลยมีทั้งยาปั๊มหลายสี มีแว่นส่อง มียาเร่งสองสีบีวิงมีแท็บด้วยอ่าอยู่ในห้องนี้นะ tool dealer ไปเราไปดูอาวุธกัน อ่ะเดินเข้า warp มาเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะนี่เอ้ยมีเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตั้งขายของในราคาที่ต่ำกว่า เอ็น พี ซี ก็คือเขาเอาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมา โอ ซี ดี ซี ครับถ้าคนที่เล่นแล้วเพิ่งปั้นตัวแรกเนี่ยไม่มีพ่อค้าก็มาซื้อกับคนพวกนี้ก็ได้แต่เช็คราคาดีๆนะ มาเราพามาดูที่ เอ็น พี ซี ก่อน นี่เลย weapon ดู weapon ก่อนเลยอ่ะตัวนี้ก็จะมีธนูไม่ต้องไปสนใจอื่นแล้วกัน นักธนูเนี่ยมาซื้อได้ที่คนนี้ครับ weapon dealer ก็จะมีทั้ง bow composite great bow crossbow arbalest กักคุง hunter bow ราคาก็ด้านหน้านะราคาที่ ที่ไม่ได้ ดี ซี เออ ก็มีหลายอันเลยจริงๆมันใช้ได้ครับแค่มันไม่มีการ์ดแค่นั้นเองใส่การ์ดได้บ้างไม่ได้บ้างใส่ได้น้อยใส่ได้เยอะก็แล้วแต่ลองมาเลือกดูเอาส่วนธนูที่ผมแนะนำเนี่ยเอาจริงเนี่ยกักคุงเนี่ยก็ดีนะแต่ถ้าเล่นสายเบิ้ลเนี่ยผมแนะนำ arbalest ว่ะเพราะ arbalest เนี่ย dex มันบวกสอง ทีนี้เนี่ยกักคุงทำไมคนถึงใช้กักคุงเพราะพลังโจมตีมันหนึ่งร้อยไง ห่างแค่สิบเอง ห่างแค่สิบเอง แถมไม่ได้ dex ด้วยใส่การ์ดได้ได้อันเดียวเหมือนกันอีกต่างหาก เลเวลที่ต้องการคือสามสิบสามนะดูดีๆนะครับคุณซื้อกักคุงเนี่ยคุณต้องเลเวลสามสิบสามขึ้นไปนะสามสิบสองใส่ไม่ได้ต้องสามสิบสามขึ้นไปเท่านั้น ส่วน Hunter Bow เนี่ย ใส่ได้เฉพาะ hunter นะ ดูดีๆครับ โอเค เรามาดูที่ armor มีอะไรแปลกประหลาดไหมอ่า armor ที่เมืองนี้เนี่ยเท่าที่เห็นเลยเนี่ยก็จะมีริบ ribbon โบที่ไว้บนหัวครับ คุ้มไหมไม่รู้ แล้วก็มีนี่ครับ ผ้าคาดหัวครับ แล้วก็มีนี่แว่นตาโจรสลัดเอาไว้ปิดตาข้างหนึ่งครับ แล้วก็หมดแล้วไม่มีแล้วอ่าที่เมืองนี้ประมาณนี้นะสำหรับนักธนูมาซื้อที่พายอนครับ โอเคครับสำหรับอาชีพสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คืออาชีพ mage นั่นเองนะ อาชีพ mage เนี่ยสามารถมาซื้ออาวุธได้ที่เมืองกิฟเฟนหรือเมืองที่เราเปลี่ยนอาชีพนั่นเอง วิธีมาซื้อเนี่ยก็ให้ดูที่แผนที่อีกครั้งหนึ่งมันจะมีรูปดาบหรือมีดอยู่นั่นนะเห็นปะไปตรงนั้นเลยครับ วิธีมาก็คือนี่เดินมาตรงนี้นะ เห็นสะพานป่ะแล้วก็เดินลงมา หรือใครจะว้ามาตรงนี้เนี่ยพอว้ามาแล้วก็เดินลงลงไปตรงที่ตีเห็ดก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องขึ้นหอคอยนะ เดินชิดขึ้นมาครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นี่เห็นป่ะ warp ตรงนี้จะมี เอ็น พี ซี ผมสีชมพูแล้วก็บ้านที่มี warp ตรงนี้ครับ มันจะมีรูปรูปอาวุธด้วยเห็นป่ะ เดินเข้าไปเลย เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะเจอกับอ่า repairman ไม่ต้องสนใจ เจอกับชายหนุ่มไม่ต้องสนใจ <laughs> พูดทำไมเนี่ยเอามาดูอาวุธก่อน ไอ้มาดูชุดเกราะชุดเกราะอ่าที่นี่นี่มีของ แปลกตา เออ มาถึงนี่ก็คือเข็มขัดครับ เข็มขัดมีรู แล้วก็มีกาดแล้วก็มีโล่กระจกด้วยนี่ โล่กระจกใส่ของอาชีพนักดาบ แล้วก็มีเหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่าแล้วก็มีอันนี้มีเหมือนหมวกเขาออกเลย มีอะไรอีกหมดแล้วมีแค่นี้ครับที่เพิ่มขึ้นมา มาเรามาดูอาวุธกัน อาวุธสำหรับอาชีพ mage เนี่ยหรือว่า wizard เนี่ย เริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะให้ rod มาซึ่ง rod เนี่ยพลังโจมตีของผมไม่แน่ใจว่าพลังโจมตีเนี่ยมันเอาไว้เคาะอย่างเดียวหรือเปล่า ส่วนพลังที่เป็นเวทเนี่ยมันน่าจะเรียกว่า เอ็ม เอ ที เค ครับหรือว่า M Attack Mage Attack นั่นเอง Magic Attack อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรียกมันว่า เอ็ม เอ ที เค แล้วกันนะ ให้เราเนี่ยไปดูที่ค่าตรงนั้นครับ เพราะว่าเวลาเราโจมตีมอนเนี่ยสำหรับนักเวทเนี่ยมันไม่ได้เอาคาถาไปตีหัวครับ มันต้องไล่เวทถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูที่ค่า เอ็ม เอ ที เค ครับ rod เนี่ยบวก สามสิบ ต่อไปเป็น wand วัน <laughs> เรียกว่าอะไรไม่รู้ ไม้เท้าอันนี้ละกัน ไม้เท้าอันนี้เนี่ย INT บวกหนึ่งแล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยบวก สี่สิบห้าอ่ามากกว่าเจ้า rod ด้วยเยี่ยมไปเลย ทีนี้ส่วนใหญ่ที่คนใช้กันเนี่ยจะใช้เป็น Art One ครับ Art Van Art One ผมออกเสียงไม่ถูกแป๊บหนึ่งนะขาดใจว่ะ มันแปลว่าไม้กายสิทธิ์เออเรามาฟังเสียงกันว่ามันอ่านว่าอะไร
Wand.
One <laughs> Art One โอเค ผมเรียกมัน One แล้วกัน Art One โอเคครับ ไอตัวนี้เนี่ย INT บวกสาม เอ็ม เอ ที เค เนี่ยบวก เก้าสิบห้า เยอะมาก ๆ เลยนะ และได้พลังโจมตี หกสิบ ด้วย แถมใส่การ์ดได้รูหนึ่งด้วย ให้ดูอะไรนิดนึงดูที่ราคา เออสำหรับคนที่เริ่มต้นเนี่ยไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แน่ๆ สี่หมื่นห้าพันเนี่ยเก็บเก็บนานมากๆกว่าจะเก็บถึง เพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อ staff ใช้ไปก่อนมันแค่ เก้าพันห้าร้อย เอง ซื้อ staff เนี่ยพลังโจมตีมันมันหายไปแค่ ยี่สิบห้า หน่วยเองเนี่ยป่ะ INT บวกสองด้วยนะ อันนี้ INT บวกสามเนี่ย INT บวกสองเนี่ยได้ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยบวก เจ็ดสิบสำหรับ staff ซึ่งราคาเนี่ยห่างกันแบบหลายเท่าตัวเลย เพราะฉะนั้นแนะนำว่า มาซื้ออันนี้ใช้แล้วก็ไปเก็บเวลเลย ไปไล่ที่ หนอนดินก็ได้มูก้าเนี่ยใช้ไฟโบไล่เนี่ยเก็บเวลได้ เพลินๆเลยครับแป๊บเดียวโอเคสำหรับ อาชีพสุดท้ายอาชีพ mage ก็จบกันไปแล้วก็มาซื้อที่เมืองกิฟเฟนนะอย่าหลงทางกันนะครับโอเคไปโอเคครับก็หมดกันไปแล้วสำหรับการแนะนำอาวุธต่างๆของแต่ละอาชีพว่าซื้อที่ไหนไปยังไงโอเคนะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นหน้าใหม่แล้วก็ผู้เล่นหน้าเก่าที่จำไม่ได้ว่ามันซื้ออะไรยังไงเนาะก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามและเข้ามารับชมขอบคุณมากๆเลยครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe แล้วก็ กดแชร์ให้ผมด้วยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับผม